ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคารวะครุค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อแป้นประทุมทิพย์ค่ะ ประทุมทิพย์ชัยชิตค่ะอ่าอยู่จังหวัดกระบี่ค่ะอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะเรื่องเอ่อกิเลส คือมันดีใจค่ะเมื่อเช้า คือตอนที่เอ่อจะลงไปข้างล่างอะค่ะพอดีเดิน มาพักอยู่ที่เมนชั่นของหลานนะคะทีนี้เดินลงไปข้างล่างอะค่ะแล้วมีลุงน่าจะเป็นเจ้าของเมนชั่นหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นเห็นแกเก็บของอยู่อะค่ะทีนี้แกถามแป้นว่า จะลงไปข้างล่างเหรอหนูแป้นก็เลยตอบว่าใช่ค่ะ งั้นเอาถังอันนี้ไปให้ลุงด้วย กิเลสมันดีใจค่ะคือแบบเฮ้ย ลุงกล้าใช้เราอะคือแบบดีใจที่แบบได้ได้ ได้ทำกุศลตั้งแต่เช้าอะค่ะ คือให้ลุงแสดงว่าพลังงานออร่าของเราแบบว่าคนข้างๆกล้าใช้เราแล้วอะอย่างเงี้ยค่ะพี่ออนคือแบบเฮ้ยดีใจมากเลยมีคนใช้มีคนใช้ให้เราทำอย่างเงี้ยก็เลยรีบตอบเลยค่ะได้ค่ะลุงแล้วให้หนูเอาไปวางไว้ที่ไหนลุงบอกว่าให้เอาไปวางไว้ที่บันไดชั้นล่างชั้นหนึ่งเลยค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะแกก็เอาเดินลงมาคือยิ้มคือแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังค่ะว่าเฮ้ย แสดงว่าออร่าความน่ากลัวของเรามันลดลงแล้วมีลุงแบบว่าคือ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วแบบลุงกล้าใช้เราให้เรา ช่วยเขาว่าเอาถังลงมาข้างล่างอะมันมีถังสีอะไรไม่รู้อะค่ะแล้วก็ใส่ของไว้ในในในถังอะค่ะ เดินลงมาข้างล่างแล้วเอามาวางให้ลุงอะค่ะแล้วก็ ก็จิตใจก็เบิกบานค่ะเมื่อเช้าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะพี่ออนเฮ้ยมาใช้เราได้ยังไง เราไม่รู้จักกันแล้วมาใช้ให้เราเที่ยวอะไรลงไปข้างล่าง อะไรเงี้ยค่ะในเมื่อเช้าคือแบบว่าเฮ้ยมีความสุขแบบเฮ้ยแสดงว่าแบบพลังงานคือออร่าพลังแสงออร่าของเราไม่น่ากลัวแล้วมีคนแบบกล้าใช้เราให้ทำนู่นทำนี่โดยที่บอกว่า คงจะเป็นคือเหมือนรู้จักกันมาก่อนเป็นญาติที่ทำกันมาก่อนหรือยังไงแบบเขากล้าใช้อะค่ะ แล้วพอทีนี้แป้นลงไปซื้อของกลับขึ้นมาแล้วแป้นก็จะมาลวกผักกินนะคะแล้วทีนี้แป้นมันมีไฟเช็คอยู่แต่มันใช้การไม่ได้อะค่ะแล้วทีนี้แป้นก็ไม่กล้าไปปลุกหลานอีกห้องนึงแป้นก็เลยลงไปข้างล่างค่ะว่าจะไปเอาจะไปหาซื้อไฟแช็กค่ะมาจุดแก๊ส ทีนี้ผ่านลงไปที่ประตูลุงนั่งอยู่ดูทีวีอยู่ลุงก็ถามว่าจะไปไหนหนูแป้นก็เลยบอกว่าอ๋อหนูจะไปหาไฟแช็กเอาเอาของลุงก่อนก็ได้หนูไปจุดแล้วเอาลงมาให้ลุงใหม่ว่าอย่างนี้ค่ะแล้วก็เลยขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้างนอกอะค่ะคือเฮ้ยมันดีอะคือความรู้สึกนี้มันแบบ เมื่อก่อนไม่ได้ค่ะพี่ออนจะเห็นว่าเออ เฮ้ยมาใช่เราทำไมเนี่ยเราไม่ได้รู้จักกันให้เราทำนู่นทำนี่แต่เมื่อเช้าแบบว่า มันมันมันดีใจมันมีความสุขค่ะที่ได้รับใช้อะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ออนสาธุค่ะ
โอ้ค่ะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะคุณแป้นโอ้โหได้บำเพ็ญแต่เช้าเลยนะคะ แต่ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเห็นไหมท่านก็ใช้แป้นให้ช่วย ช่วยเอ่อเอาถังลงไปใช่ไหมคะท่านก็ได้มาเอ่อแบ่งปันโดยการให้แป้นได้ยืมไฟแช็กใช่ไหมเออนั่นแหละเออมันเป็น
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับเป็นญาติธรรมกันมาก่อนใช่ไหมคะไม่ได้รู้สึกว่าเออคนแปลกหน้าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้
แต่ลุงคงจะไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้าสำหรับเราละมั้งคะแบบลุงน่าจะเห็นเราหลายครั้งแล้วเดินไปขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ค่อยเห็นลุงไม่ค่อยสังเกตใครอะค่ะเดินไปดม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 ไม่ค่อยสังเกตคนรอบข้างแต่เขาคงเดี๋ยวว่าเฮ้ยเขาคงรู้ว่าเออเราเป็นเราเป็นน้าสาวของเด็กห้องนี้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่เราอะไม่คุ้นเคยกับเขาเขาคงคุ้นเคยกับเราอะค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยสนใจใครใช่ไหมแต่ตอนนี้โอ้โหมองหาเอ่อกุศลที่จะอะไรนะที่จะบำเพ็ญใช่ไหมเออมันคนละเรื่องเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสไหนที่ทำได้นี่โอ้โหคนแพทย์วิถีธรรมของเราเนี่ยนะคะความคิดเปลี่ยนนะความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับแป้นค่ะคุณรู้เข็มจะเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เข้าใจอารมณ์มากเลยอารมณ์ปิติเนี่ยค่ะคือตัวเองเนี่ยด้วยด้วยหน้าตาและโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะประกอบกับเมื่อก่อนเสื้อผ้าที่แต่งเนี่ยไม่มีใครกล้าใช้กล้าติหรอกค่ะ <laughs> คือดูเป็น วี ไอ พี ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคยได้ขุมทรัพย์อะไรค่ะ คือจริงๆไม่ได้เก่งมากแต่บางบังเอิญบางเรื่องเก่งโดแล้วก็บางเรื่องก็แย่ไปสุดๆเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเราก็มีโอกาสได้เป็นการสอนหลายๆคนเพราะฉะนั้นทั้งออฟฟิศทั้งที่บ้านทั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีใครกล้าใช้อะไรค่ะ ดูรู้สึกว่าเป็นชนชั้นสูงมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนอาจารย์พูดว่าอะไรนะเนี่ยพวกนี้โชคร้ายเหมือนกับคนรวยโชคร้ายอ่ะเพราะไม่เคยได้อะไรพวกนี้เลยไม่เคยรู้การขัดเกลาหรืออะไรค่ะเพราะพอพูดไหว้วานอะไรด้วย ด้วยด้วยอะไรนะคะอคติสี่ใช่ไหมอาจจะเพราะชอบหรือเพราะชังหรือเพราะเกรงกลัวหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายเราได้ดั่งใจมาตลอด แล้วเราก็ไม่เคยต้องสนใจใคร แต่จะบอกว่าจริงๆตัวเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะหรอกเพราะว่าเราก็ยังเหมือนเดิมแหละแต่การแต่งตัวที่เปลี่ยนไปค่ะ ชุดที่เปลี่ยนไปมาใส่ชุดแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไป ไปอยู่ตามร้านค้าไหนโดยเฉพาะถ้าร้านค้าของชาวอโศกนะคะทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นแม่ค้าหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาถามเถิมนู่นนี่นั่นให้บำเพ็ญซึ่งเราก็มองว่า เอออ๋อมันเป็นเพราะชุดนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยคือถ้าถ้าเขาเรียกอะไรนะที่จะบอกคือบางทีเนี่ยข้างในเรายังเปลี่ยนได้ไม่เยอะ แต่การแต่งตัวหรืออะไรต่างๆที่มันมันเปลี่ยนไปหรือว่าทรงผมหรืออะไรต่างๆลักษณะภายนอกที่เปลี่ยนไปเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เราได้ มีโอกาส ได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มขึ้น นะคะคือที่เรามาใส่มอซอมอซออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้คนเขาสามารถมองเราในอีกมิติหนึ่งแล้วเราให้เราทำให้เราได้รับรู้อะไรบางอย่างที่มันตรงกับสัจจะที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ไม่รู้นะของพี่แป้งคืออาจจะเปลี่ยนทางจิตใจจนคุณลุงก็สัมผัสได้ก็เลยลองใช้ดู ค่ะแต่มันจะเป็นสิ่งที่เราจะรู้สึกโอ๊ย มันมี มีคนนึงมามาให้เราได้บำเพ็ญมาให้เราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันดีอย่างนี้เองนะคะสำหรับคนที่ขาดนะบังเอิญเป็นเป็นส่วนของคนที่ขาดว่าเราไม่ค่อยสนใจใครเหมือนกัน <laughs> อยู่ของเราได้ค่ะ เข้าใจถึงความความทุกข์ของคนคนรวยคนมีอะค่ะ ว่าเขาจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้จริงๆค่ะ
ค่ะสาธุค่ะคุณรุเชง
อ่า
เหมือนกับที่ที่อาจารย์พูดเอ่อ เรื่องของ อะไรนะ เทวดาใช่ไหมคะเทวดากี่ชั้นกี่ชั้นนะคะคือเรามันได้ดั่งใจตลอดแล้วก็มันมีกี่ชั้นนะบางชั้นนี่โหบังคับขู่เข็นได้ด้วย
อืม ค่ะ
<laughs> คือแบบว่าจะเอาให้ได้แบบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนี่แหละมันเป็นสิ่งที่มาปิดบัง
อืม
ปิดบังเราแล้วก็ทำให้กิเลสของเราเนี่ยโตขึ้นเนาะเราก็ไม่รู้อืมพอพอจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ทุกข์นะ เราเราเห็นคนรวยบางคนนะเราคิดว่าเขามีทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วเขาก็ทุกข์มากเลยนะเงินทองนี่ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาได้เลยเนาะ เนี่ยอันอันนี้ออนเห็นเยอะมากเลยในสังคมนะคะ คนที่ถูกบางทีเขาก็ทำอะไรบ้าๆบอๆนะเราก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนที่เขามีเงินเยอะๆเขาถึงไปติดยาเสพติดที่หนักๆเพราะว่าเขา มันไม่สุขอะค่ะคือความสุขนี่มันไม่มีใช่ไหมคะแล้วมันมีน้อยมากแล้วเรื่องมันเป็นสุขลวงสุขหลอกที่อาจารย์บอกเราเนี่ยค่ะ
อืม
พอมันน้อยนิดเนี่ยเขาก็เล่นของหนักๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยิ่งมีเงินก็ยิ่งซื้อมาเล่นมาเสพได้ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นคำตอบยิ่ง ตกนรกก็เห็นว่าเออ แล้วก็ฆ่าตัวตายโน่นนี่นั่นเพราะว่าในที่สุดก็คือเขาก็ไม่ได้ดั่งใจ เออนี่แหละอ่อนว่าโอ้มันน่ากลัวมากเลยนะความ ความที่หลงสุขลวงเนี่ย ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คือเฉียง ค่ะ
ค่ะ
เฉียงมองมองในอดีตของเฉียงอะค่ะคือเวลาที่เราเราเป็นคนที่พอมีเนี่ย พอเราได้ระดับเนี้ย แล้วเราก็จะหาวัตถุที่มันสูงกว่านี้ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันมันมันเหมือนกับยิ่งถ้ารวยมากมันสุดแล้วไม่รู้จะไปทางไหนมันก็คือเป็นเรื่องของทางจิตที่จะทำให้เคลิ้มไปทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาทางฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆที่มันเป็นตอบสนองทางนามธรรมคือวัตถุมันสุดแล้วไงคือมันได้ทุกอย่างมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
มันก็คือหาไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะยิ่งมีกำลังก็ยิ่งหาหาหาเพราะฉะนั้นมันมันจบด้วยเรื่องของจิตใจเรื่องของสิ่งเสพติดหรือเรื่องของที่มันออกมาเป็นแบบ
อืม
ซื้ออะไรแพงๆเว่อร์ๆแบบหนึ่งเดียวในโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจึงเป็นสิ่งที่มันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีทางจบสิ้นหรอกเพราะมันก็ไปฟุ้งไปตามความคิดอะค่ะ
ค่ะ อืม
นั่นมันคือสิ่งที่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้อย่างเงี้ยยังไงมันก็หยุดไม่ได้
ค่ะ อืม
มันก็โตไปเรื่อยๆเพราะมันก็สามารถอะเนาะ
ค่ะใช่
มันก็จะเหนื่อยอะค่ะเหนื่อยจนวันหนึ่งเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ถึงจะชอบคิดว่าไอ้ตอนช่วงทำงานใหม่ๆเนี่ยเหมือนหนูถีบจักรอะมันหยุดไม่ได้ไงพี่
เออ เออ
คือถ้ามันหยุดเนี่ย <laughs> มันก็จะร่วงลงมาเลยแล้วไปไหนก็ไม่รู้คุณก็จะเหนื่อยเหนื่อยแต่คุณก็ต้องทำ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 ไปเรื่อยๆอ่ะมันออกจากวงจรนี้ไม่ได้จริงๆซึ่งจริงๆพอมองย้อนกลับไปอู้ทำไมชีวิตเมื่อก่อนเราน่าสงสารขนาดนี้
ใช่ใช่
เราเป็นกรรมกรกรรมกร
อืม ค่ะ ใช่
ค่ะ
ออนออนเคยนึกถึงสภาพสภาวะที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับที่เราอยู่ในวังวนนะคะ
อืม
เราอยู่ในวังวนแล้วเราก็อยากจะออกจากตรงนั้นตอนที่ออนมารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมใหม่ๆนะพูดถึงที่ไรออนเลย ขนลุกขนพองน้ำหูน้ำตาจะไหลเลยนะเพราะว่ามันซาบซึ้งมากเลยเพราะว่าเราอยู่ในวังวนตรงนั้นเราทุกข์นะแต่เราไม่รู้จะออกยังไงแล้วเราไปเห็นคำตอบที่ถูกต้องอะ พอเราได้เจอคำตอบที่ถูกต้องถูกตรงแล้วเรามาทำโอ๊ยมันรู้สึกมันโล่งแล้วมัน มันมันเออมันมันสุดยอดนะคะแล้วก็เห็นหลายๆชีวิตที่เขาก็ยังอยู่ในวังวนตรงนั้นอยู่ ไม่ออกมายิ่ง ยิ่งคนที่เสพได้ดั่งใจนี่จะเห็นตรงนี้น้อยมากเลยเพราะว่าเขาเขาไม่รู้สึกว่ามันทุกข์เพราะว่าเขาได้ เขาได้ตอบสนองได้อยู่อะค่ะ อืม นั่นแหละ อาจารย์ถึงบอกว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเนาะถ้าเราไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่เห็นธรรม <laughs> ค่ะอนุโมทนากับแป้นค่ะ ตอนนี้
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออยสาธุ
ค่ะสาสาธุค่ะ
โอ้เราจะออกกำลังกายตอนเที่ยงตรงกันค่ะ
อ๋อใช่ถึงเวลาออกกำลังกายกันแล้วนะคะ <laughs> เชิญ